สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่องการกำหนดราคาในระบบเศรษฐกิจค่ะ จากรูปนี้เลยนะคะ เราไปดูค่ะว่าการกำหนดราคาเนี่ยเป็นยังไงนะคะ อ่ะก่อนอื่นเราดูรูปภาพก่อนค่ะ รูปภาพนี้คือรูปภาพตลาดใช่ไหมคะ ตลาด ในตลาดก็จะมีใครที่เราเรียนครั้งที่แล้ว ในตลาดก็จะมีใครคะ มีคนซื้อ กับคนขาย แล้วก็มีเรื่องราคาเข้ามาเกี่ยวข้อง ฉะนั้นแล้วคอนเซปต์ในวันนี้เนาะ เราจะเรียนเกี่ยวกับการกำหนดราคาของคนซื้อคนขาย ตัวแปรก็คือราคานะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ตัวแรกนะคะเขาเรียกว่าอุปสงค์ค่ะ ภาษาอังกฤษก็คือ demand demand หรืออุปสงค์เนี่ยหมายถึงเป็นความ ความต้องการซื้อ ความต้องการซื้อน่าแสดงหมายถึงใครคะ ผู้ ผู้ซื้อ หรือว่าผู้บริโภค อืม มีความหมายว่าอย่างไรนะคะ อุปสงค์หรือความต้องการซื้ออ่ะ หมายถึงว่าเป็น เป็นปริมาณสินค้าหรือบริการชนิดใดชนิดหนึ่งที่ผู้บริโภคต้องการที่จะซื้อ เหมือนเราประสงค์ อุปสงค์ก็คือประสงค์ที่อยากจะได้ของ อยากจะซื้อของนะคะ ณ ช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง ณ ระดับราคาต่างๆ เห็นไหมคะว่ามีราคาก็คือเป็นตัวแปรสำคัญนะคะ ณ ระดับราคาต่างๆของสินค้าหรือบริการชนิดนั้นๆ ซึ่งการที่จะเกิดอุปสงค์ได้เนี่ย จะต้องมีความเต็มใจที่จะซื้อ แล้วก็มีอำนาจซื้อ หมายถึงอะไร หมายถึงว่าเรามีเงินนะคะ ที่จะซื้อ มีอำนาจซื้อ ถ้าสมมุติเราอยากได้โทรศัพท์ อยากได้มือถือ อยากได้มือถือ อยากได้จังเลยอะ แต่ว่าเราไม่มีเงิน ก็ไม่เกิดอุปสงค์ อ่ะ อยากได้อีก อยากได้มือถือ แต่ว่าเก็บเงินอยู่ ก็ยังไม่เกิดอุปสงค์ เพราะว่าเรายังไม่ได้ไปซื้อ เข้าใจไหมคะ ฉะนั้นแล้วการจะเกิดอุปสงค์ได้ก็คือ มีความเต็มใจที่จะซื้อ พอใจ แล้วก็มีอำนาจซื้อก็คือมีเงินเลยนะคะ แต่ถ้าซื้อในเงินผ่อนได้ไหม ซื้อในเงินผ่อน ซื้อในเงินผ่อนได้ค่ะ เกิดอุปสงค์ เพราะอย่างน้อยเราก็ซื้อแล้ว แล้วเราก็จ่ายตลอด ประมาณนี้นะ สรุปคือ อุป- อุปสงค์ก็คือเป็นความต้องการซื้อของผู้ซื้อหรือผู้บริโภคนะคะ ณ ระดับราคาสินค้าต่างๆ เนาะ มีความเต็มใจ แล้วก็มีอำนาจซื้อนั่นเอง ต่อไปเรามาดูคำว่า ปัจจัยที่กำหนดอุปสงค์ เออ มันมีปัจจัยอะไรบ้างที่กำหนดอุปสงค์คือความต้องการซื้อใช่ไหม มีปัจจัยอะไรบ้างที่กำหนดความต้องการซื้อของผู้ซื้ออะ อ่า ปัจจัยตัวแรกสำคัญที่สุดค่ะก็คือราคา เพราะว่าคนเราจะซื้อของขายของก็ต้องดูราคาใช่ไหมคะ เวลาไปตลาดก็จะดูราคา ปัจจัยตัวแรกนะคะก็คือราคา ราคาของสินค้าที่ต้องการซื้อสำคัญที่สุด อืม อันต่อมาคืออาจจะเป็นรสนิยมของผู้บริโภค ความชอบส่วนตัวใช่ไหม ประมาณนี้ อ่ะ เรามาดูตัวอย่าง ถ้าเป็นปัจจัยก็คือด้านราคา มีความสัมพันธ์กับผู้ซื้อยังไง ความต้องการซื้อยังไง เขาบอกว่าถ้าราคาที่ต้องการซื้อเพิ่มขึ้น หมายถึงราคามันแพงขึ้นน่ะ ความต้องการก็จะต่ำลงหรือลดลง ไปซื้อของของแพงขึ้น ของราคาแพง เราก็อยากได้ลดลง เข้าใจไหมคะ อุปสงค์คือความต้องการซื้อ ต่อไปมาดูรสนิยมบ้าง รสนิยมของแต่ละคนของผู้ซื้อเนี่ย มันไม่เหมือนกัน เข้าใจไหมคะ มันก็เลยมีผลต่อการซื้อของ ถ้าคนที่ชอบนมจืด แน่นอนเขาก็ต้องซื้อนมจืดมากขึ้น ก็ไปเซเว่นก็จะซื้อแต่นมจืด นมจืด นมจืด เหมือนเป็นคนที่กำลังไดเอทอยู่ใช่ไหมคะ ไดเอทลดน้ำหนัก ก็จะซื้อพวกนมอะไร นมไขมันต่ำมากขึ้น คนไดเอทนะ อันนี้ไดเอทอยู่ น้ำตาลน้อย อะไรอย่างเงี้ย อ่า แล้วก็จะมีปัจจัยตัวอื่นด้วยนะ นอกจากราคารสนิยม อะไรประมาณเนี้ยนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับผู้ซื้อนะคะ ประมาณนี้ เราจะยกตัวอย่างแค่นี้ก่อนเนาะ ทีนี้กฎอุปสงค์และการแสดงเส้นอุปสงค์คืออะไร จากที่เราดูอันนี้ใช่ไหม ถ้าราคาสินค้ามันเพิ่มขึ้นหรือแพงขึ้น อุปสงค์ก็จะลดต่ำลง มันก็เลยส่งผลต่ออันนี้ค่ะ ให้ดู ถ้าราคาสินค้ามันเพิ่มขึ้น ก็คือแพงขึ้นน่ะ แพง แพงขึ้น ปริมาณอุปสงค์ก็จะเป็นไงคะ ลดลง ไม่ซื้อละ แต่ถ้าราคามันถูกลง ถูกลง ความต้องการซื้อเป็นยังไง เพิ่มขึ้น เหมือนอะไรดี เหมือนอะไรดี ชอบเซลล์ อ่า ลิปสติก ลิปสติกกับรองเท้า รองเท้ากีฬา ถ้าราคาสองอย่างเนี้ย ช่วงเนี้ยมันแพงมากเลย ลิปสติกราคาเท่าไหร่ดี ราคาสามร้อย เอ้ย สองร้อย สองร้อยเก้าสิบ รองเท้า สามพัน โอ้ยแพงอ่ะ อย่างเงี้ยแพง คนซื้อเป็นยังไง ไม่เอาอ่ะ ไม่ซื้ออ่ะ ซื้อลดลง แต่ถ้าราคามันเซลล์ เหลือเท่าไหร่ดี เอ่อ หนึ่งร้อยเก้าสิบ อย่างเงี้ย อันนี้ก็เหลือเท่าไหร่ เอ่อ สองพันห้าร้อย สมมตินะ เนี่ย ราคามันเป็นยังไงล่ะ มันถูกลงกว่าเดิม มันเซลล์ คนก็จะไปซื้อเป็นไง ซื้อเพิ่มขึ้น เข้าใจไหมคะ นี่คือกฎอุปสงค์ มันจะเป็นกฎในลักษณะตรงกันข้ามกันนะคะ อ่ะมาดูตารางอันนี้ ตารางแสดงราคาปริมาณความต้องการซื้อเงาะ เรื่องอุปสงค์นะคะ ดูซิว่ามันจะเป็นยังไง ก็จะมีการกำหนดราคามาให้ บาทต่อกิโลนะคะ ปริมาณซื้อก็คืออุปสงค์ เวลาเขียนกราฟนะคะ ก็จะมีแกน y ก็คือราคา แกน x ก็คือปริมาณ อันเนี้ยแกน y อันเนี้ยแกน x เห็นไหม เขาก็จะเอาตัวเลขมาพอตกราฟมาดูที่ราคาก่อน ราคาก็จะมี สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ก็จะเป็น สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ไล่จากศูนย์ขึ้นไปใช่ไหมคะ ต่อมาปริมาณซื้อก็คืออุปสงค์ ก็จะมี ศูนย์ สอง สี่ หก แปด ก็ สอง สี่ หก แปด สิบ ทีนี้เขาก็จะมาพอตกราฟเลยค่ะ อ่ะ ณ ระดับราคา สิบ บาท ราคา สิบ บาท ความต้องการซื้อกี่กิโลคะ สิบ บาท ความต้องการซื้อก็นี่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  แปด กิโลกรัมก็จุดไว้ เห็นไหม นี่คือระดับราคา ต่อไป ความต้องการซื้อ เอ้ย ราคา ยี่สิบ บาท ความต้องการซื้อเท่าไหร่ หก ก็จะเป็นตรงนี้ ราคา สามสิบ บาท ความต้องการซื้อก็เป็น สี่ กิโล นี่ประโยคขึ้นมา สี่สิบ บาท ความต้องการซื้อก็ สอง พอ ห้าสิบ บาท แพงสุดไม่มีคนซื้อเลย ฉะนั้นแล้วพอเราจุดแล้วลากเส้น มันก็จะเป็นเส้นอย่างนี้ค่ะ เส้นอุปสงค์จะเป็นเส้นที่ชี้ลง อืม มันแสดงถึงความสัมพันธ์ตามกฎเลยค่ะ คือว่าถ้าราคาสินค้าแพง ห้าสิบ บาท ความต้องการซื้อน้อยหรือไม่มีเลย แต่เมื่อใดที่ราคาเนี่ยมันถูกลงเหลือ สิบ บาทเนี่ย ความต้องการซื้อเป็นไงนักเรียน มากเลยเนี่ยตั้ง แปด กิโลกรัม เห็นไหมคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ตรงกันข้าม ตรงกันข้าม อืม อันนี้เกี่ยวกับผู้ซื้อเนาะ ผู้ซื้อจะดูราคา ราคาแพงซื้อน้อย ราคาถูก เนี่ย สิบ บาทก็จะซื้อเยอะตั้ง แปด กิโลนะคะ ต่อไป อุปสงค์กับรายได้ของผู้บริโภค อ่า ความต้องการซื้อ ความต้องการซื้อ อืม กับรายได้ของผู้ซื้ออะ กับรายได้ตัวเขา เหมือนเขาทำงานแล้วเขามีเงินน่ะ มันส่งผลต่อการซื้อสินค้าสองประเภทค่ะ ในทางเศรษฐศาสตร์คือสินค้าแบบปกติกับสินค้าด้อย อ่ะ ดูก่อน สินค้าปกติเป็นยังไง มาดูอันนี้ ตัวอย่างสินค้า สินค้าปกติก็คือ สินค้าทั่วไปอะ ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันอะ แต่สินค้าด้อยคืออะไร สินค้าด้อยคือสินค้าแบบโหลอะ พวกมาม่า คือสินค้าที่แบบมันจะมีค่าก็ต่อเมื่อตอนที่เราไม่ค่อยมีเงินอะนักเรียน มันเป็นสินค้าทางเลือก อะเป็นไง สินค้าทางเลือกแล้วกัน เหมือนแบบ เหมือนมันเป็นตัวสำรองอะ เออ เข้าใจไหมสินค้าด้อยมันเป็นตัวสำรองอะ ถ้าปกติเราไม่กินมาม่าหรอก เราอาจจะกินอะไร ข้าว ชาบู อะไร เค เอฟ ซี อะไรอย่างเงี้ย เข้าใจไหมคะ อ่ะ มาดูมีความสัมพันธ์ยังไง เขาบอกว่าเกี่ยวกับรายได้นะ เขาบอกว่าถ้ารายได้ผู้บริโภคเพิ่มขึ้น อุปสงค์ต่อสินค้าปกติก็จะเพิ่มขึ้น อ่ะ มีเงินเดือน ได้รับเงินเดือนมา สามหมื่น บาท โอ้โห เงินเดือนออกแล้วอะ ไปกินอะไรดี ชาบูจ้า ก็จะเพิ่มขึ้น เข้าใจไหมคะ แต่ถ้าสมมุติรายได้ของผู้บริโภคลดลงละ ช่วงปลายเดือน ปลายเดือน เป็นยังไงอะ อุปสงค์ต่อสินค้าปกติเป็นไง ลดลงค่ะ คนกินชาบูเป็นไง ลดลง เข้าใจไหมคะ เขาเรียกว่าสินค้าทั่วไป มันเป็นไปตามกฎอยู่แล้ว ต่อไปสินค้าด้อยล่ะ เออ สินค้าด้อยนะ ถ้ารายได้ของผู้บริโภคเพิ่มสูงขึ้น เนี่ย ถ้าเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นเนี่ย สินค้าด้อยความต้องการเป็นไง ลดลงค่ะ ก็เงินเดือนออกตั้ง สามหมื่น อ่ะ จะไปกินมาม่าทำไมอ่ะ ใช่ไหม กินชาบูดีกว่า เข้าใจไหมคะ แต่ในทางตรงข้าม ถ้ารายได้ของผู้บริโภคลดลง เนี่ย พวกปลายเดือนสิ้นเดือนเนี่ย อุปสงค์ของสินค้าด้อยเป็นไง มากขึ้น มันมีความสำคัญละ ฉะนั้นมาม่าก็ถูกเป็นทางเลือกมากขึ้นนั่นเองนะคะ ประมาณนี้ อาจจะเป็นพวกสินค้ามือสอง หรืออะไรก็ได้นะคะ เขาเรียกว่าอุปสงค์ความสัมพันธ์กับรายได้ของผู้บริโภค ต่อไป อุปสงค์มีความสัมพันธ์กับราคาสินค้าชนิดอื่นๆที่เกี่ยวข้องก็มี หมายถึงอะไร เป็นสินค้าประเภทแรกค่ะ สินค้าที่ใช้ทดแทนกันได้ กับสอง สินค้าที่ต้องการใช้ประกอบกัน มาดูอันแรก สินค้าที่ใช้ทดแทนกันได้ หมายถึงว่ามันมีเหมือนกัน อ่า มันเป็นลักษณะเหมือนกัน เช่น ไข่เป็ดกับไข่ไก่ เนื้อ เนื้ออะไร เนื้อหมูกับเนื้อไก่ อะไรอีกอะ สินค้าที่ใช้ทดแทนกันได้อะนะคะ ผัก น้ำดื่ม อะไรต่างๆเนี่ยนะคะ นี่คือทดแทนกันได้ เขาบอกว่า เมื่อราคาไข่เป็ด ราคาสูงขึ้น แพงขึ้นอะนะ แพง อุปสงค์ต่อไข่ไก่ก็จะมากขึ้น ก็ในเมื่อไข่เป็ดมันแพงอะ จะกินไข่เป็ดทำไม ก็ไปเลือกไข่ไก่ดีกว่า เข้าใจไหมคะ เพราะเหมือนไข่ไก่มันก็จะราคาถูก อันนี้คือมันทดแทนกันได้ เหมือนแฟนเหมือนกัน คนนี้ไม่มีเวลาให้เลย ไปหากิ๊กอีกคนนึงก็ได้ อะไรประมาณเนี้ย มันทดแทนกันได้ แต่จริงๆมันทดแทนกันไม่ได้แล้วเนาะ เออ ถ้าเรื่องความรักนะคะ ต่อไปสินค้าที่ต้องใช้ประกอบกัน ก็คือ มีเขาก็ต้องมีเราอะเป็นคู่อะเข้าใจไหมคะ เช่น เมื่อคนซื้อโทรศัพท์มือถือมากขึ้น อุปสงค์ต่อเคสมือถือก็เพิ่มสูงขึ้นเหมือนกัน อันนี้มันจะประกอบกัน ถ้าสินค้าประกอบกันคือมันจะเป็นแบบ เป็นแนวทางเดียวกัน เป็นแนวทางเดียวกัน เนี่ย เมื่อคนซื้อโทรศัพท์เพิ่มสูงขึ้น เคสมือถือก็ขายดีเพิ่มสูงขึ้น แต่อันเนี้ยมันจะตรงกันข้าม เห็นไหมคะ เมื่อไข่เป็ดราคาสูงขึ้น ความต้องการไข่ไก่ก็จะมากขึ้น มันจะตรงกันข้ามกับสินค้าเนาะ ต่อไปถ้าสมมุติว่าเป็นอะไร ถ้าราคาเนื้อหมูแพงขึ้น คนกินเนื้อหมูไหม ไม่ คนก็ไปกินเนื้อไก่แทนมากขึ้น อืม กินเนื้อหมูลดลง ข้าวกับก๋วยเตี๋ยวเหมือนกัน เข้าใจไหม ถ้าข้าวช่วงนี้แพงจังเลยอ่ะ งั้นเราเลือกกินก๋วยเตี๋ยวแล้วกัน เพราะว่าอาจจะใช้ทดแทนกันได้เป็นคาร์โบไฮเดรตประมาณนี้นะ ต่อไปมีอุปสงค์ก็ต้องมีอุปทานค่ะ อุปทานถ้าในรูปภาพก็คือใคร คนขายก็คือผู้ขายค่ะ มีผู้ซื้อก็ต้องมีผู้ขาย ภาษาอังกฤษคือ supply นะคะ ไปดู เขาให้ความหมายอุปทานว่า อุป อุปทาน อุปทานคือจำนวนต่างๆของสินค้าหรือบริการนั้นที่ผู้ผลิตหรือผู้ขายเนี่ยมีความเต็มใจที่จะผลิตหรือขายนำออกมาขาย ณ ระดับราคา ณ ระดับราคาต่างๆภายในเวลาที่กำหนด เห็นไหมคะว่าอุปสงค์กับอุปทานยังไงก็สัมพันธ์กับราคาอย่างที่ครูบอกใช่ไหม เพราะว่าตัวแปรในตลาดอะผู้ซื้อกับผู้ขายเขาต้องดูอะไรคะ ดูราคา อืม ฉะนั้นอุปทานก็คือความต้องการขายค่ะ ความต้องการขายของใคร ผู้ขายหรือผู้ผลิต ที่เต็มใจที่จะขายณระดับราคาต่างๆ เนาะ ต่อไปปัจจัยที่กำหนดอุปทานหรือการขาย คืออะไรอะ การขายของแม่ค้าปัจจัย ตัวเลขก็คือราคาเหมือนเดิม ยังไงราคาก็เป็นตัวแปรสำคัญที่ส่งผลต่อการซื้อกับการขายนะคะ ต้นทุนการผลิต ก็มีผลต่อการอยากขายของแม่ค้า อ่า ต้นทุนนะ เหมือนแม่ค้าจะผลิตสินค้าก็ต้องดูราคา ดูต้นทุน ดูสภาพแวดล้อม ดินฟ้าอากาศ เออ นี่คือปัจจัยนะ ที่ตั้งก็ใช่นะ ที่ตั้งพื้นที่อ่ะ พื้นที่เช่าอ่ะ ประมาณนี้นะคะ อ่ะ มาดูความสัมพันธ์มัน มีความสัมพันธ์ยังไง ปัจจัยที่กำหนดอุปทานความต้องการขายแม่ค้าเนาะ ราคาสินค้าที่ต้องการขาย เขาบอกว่าถ้าราคาสินค้าที่ต้องการการขายเนี่ยเพิ่มขึ้น แพงขึ้นอะนะ อุปทานก็จะเพิ่มขึ้น ก็แน่นอนแม่ค้าก็ต้องอยากขายของที่ราคาแพง เพราะเขาได้อะไร ได้กำไร เข้าใจไหมคะ แต่ถ้าราคาสินค้ามันลดลง อุปทานเขาก็จะเป็นไง ลดลง ประมาณนี้นะ ต่อไปต้นทุนการผลิต เวลาจะผลิตกางเกงยีนเนี่ย เออ ก็ต้องมีต้นทุนในด้านราคาเนื้อผ้า ราคาของผ้า อะไรอย่างงี้ใช่ไหม ฉะนั้นเขาบอกว่าถ้าต้นทุนการผลิตเพิ่มขึ้น ก็คือแพงขึ้นอ่ะ อุปทานก็จะสูงขึ้น ก็คือความต้องการขายมันก็จะมากขึ้น หรือราคาก็จะแพงขึ้นนั่นเอง ต้นทุนเป็นผลต่อผู้ผลิตนะคะ สภาพแวดล้อมดินฟ้าอากาศ หากเกิดภัยแล้ง อุปทานสินค้าเกษตรก็จะลดลง หากเกิดภัยแล้งข้าว อยากขายเป็นไง ขายลดลงอ่ะ ขายไม่ได้ ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้นะคะ ที่ตั้งก็มีผลเนาะ ค่าชงค่าเช่าต่างๆ มีผลต่อการขายของผู้ขายนั่นเองนะคะ นี่คือปัจจัย อ่ะ มาดูกฎของอุปทานบ้าง ก็มี เมื่อราคาสินค้าเพิ่มขึ้นหรือแพงขึ้น ปริมาณอุปทานหรือความต้องการขายก็จะเพิ่มขึ้น อยากขายอ่ะ เพราะอะไร ได้อะไร ได้กำไร เออ แต่ถ้าราคามันลดลง มันลดลงอ่ะ มันถูกลงอ่ะ ราคาถูกลง คนขายอยากขายไหม ไม่ เพราะว่าอะไร ไม่ได้กำไร ฉะนั้นกฎอุปทานเนี่ยมันจะเป็นยังไง ทิศทางเดียวกันค่ะ ทิศทางเดียวกัน ก็ดูสิทิศทางเดียวกันไหม ถ้าราคาเพิ่มขึ้น ความต้องการขายก็จะเพิ่มขึ้น ถ้าราคามันถูกลง ความต้องการขายก็จะลดลง มันเป็นทิศทางเดียวกันนะคะ มาดูลักษณะกราฟกัน อืม กราฟอุปทานนะ เหมือนเดิมค่ะ ในตารางก็จะมีการกำหนดราคากับปริมาณอุปทานนะคะ มาให้ ถ้าอันนั้นก็คืออุปสงค์ใช่ไหม ลักษณะการทำกราฟเราก็จะเขียนกราฟก่อนปึ๊บ อืม อันนี้แกน y อันนี้แกน x แกน y ก็คืออะไร ราคา y นี่ x เนาะ อันนี้คืออะไร ปริมาณ อุปทานของเงาะ ก็คือความต้องการขายเงาะ เข้าใจไหมคะ ของชาวสวนเนี่ย หรือการผลิตเงาะขึ้นมาเนี่ย อ่ะ มีราคาอะไรบ้าง สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ก็เขียนก็ได้ สิบ สิบสอง เขียนตามนี้ก็ได้ สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ อ่ะ ตรงนี้อะไร ยี่สิบ ถึงเจ็ดสิบ ก็เป็น ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ อ่ะ เรามาพอดกราฟกัน มาเลย สีอะไรดี กัน อ่ะ ณ ระดับราคา สิบ บาท คนสวนต้องการขายเงาะเท่าไหร่ ยี่สิบ กิโล เนี่ยราคา ยี่สิบ ก็ลากมาแค่ ยี่สิบ จุด ราคา สิบสอง บาทเท่าไหร่ สามสิบ โล ตึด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 ออกมา ราคา สิบสี่ บาทเท่าไหร่ สี่สิบ อืม ราคา สิบหก บาทต้องการขายแค่ ห้าสิบ โลเอง ปึ๊บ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  ราคา สิบแปด บาทต้องการขายเท่าไหร่ ขาย หกสิบ โล พอราคา ยี่สิบ บาท ต้องการขายเท่าไหร่ เจ็ดสิบ เลยอ่ะ เจ็ดสิบ โล ฉะนั้นพอเราลากกราฟปึ๊บ จะเห็นว่าเส้นมันเป็นยังไงคะ มันชี้ขึ้น นี่ถ้าอุปทานมันจะชี้ขึ้น เห็นไหมคะ หมายความว่ายังไง ถ้าราคายิ่งสูงขึ้น ความต้องการขายก็จะเป็นไงคะ มากขึ้นนั่นเอง มันสัมพันธ์กัน เข้าใจไหมคะ ถ้าราคามันถูกเนี่ย สิบ บาท ความต้องการขายก็จะลดลง นี่ลักษณะของกราฟของอุปทาน อุปทาน ถ้าอุปสงค์เป็นยังไง อุปสงค์จะเป็นอย่างนี้ นี่อุปสงค์ เออ จำไว้นะคะ อ่ะ จบแล้ว ทีนี้เราลองมาตอบคำถามข้อเดียว ข้อนี้กันข้อเดียว เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสินค้าในข้อใดเป็นไปตามกฎของอุปทาน อุปทานคืออะไร ความต้องการขาย หน้าสุดท้ายแล้วนะ อ่ะ ของผู้ขาย การเปลี่ยนแปลงของสินค้าในข้อใดเป็นไปตามกฎของอุปทาน อ่ะ มาดู ผลผลิตผักลดลง เพราะอุทกภัยทำให้สวนผักเสียหาย ราคาผักจึงสูงขึ้น ใช่หรอ ต่อไปราคารถยนต์สูงขึ้น ก็คือแพงขึ้นน่ะ ผู้ขายจึงนำเข้ารถยนต์จากต่างประเทศเข้ามาขายมากขึ้น ยอดจำหน่ายน้ำส้มคั้นเพิ่มสูงขึ้น ผู้บริโภคก็นิยมมากขึ้น ตอบข้ออะไรคะ ตอบข้อสองค่ะ ข้อสามเนี่ย มันไม่เกี่ยวกับผู้บริโภค อันนี้มันคืออุปสงค์ แต่เขาถามอะไร อุปทาน ข้อหนึ่งทำไมไม่เลือกผลผลิตผักลดลง เพราะอุทกภัยทำให้ผักเสียหายราคาจึงสูงขึ้น มันไม่ มันไม่เป็นไปตามกฎอะ เพราะกฎมันต้องเป็นยังไง ทิศทางเดียวกัน เข้าใจไหมคะ ฉะนั้นตอบข้อที่สอง ราคารถยนต์สูงขึ้น ผู้ขายก็จึงนำเข้าต่างประเทศเข้ามาขายมากขึ้น ก็ราคามันดี ก็เลยนำเข้ามาขาย เข้าใจไหมคะ นี่คือลักษณะของเรื่องอุปสงค์หรืออุปทานนะคะ นี่ สรุปคอนเซปต์ อุปสงค์คือคนซื้อ คนขายคืออุปทาน ตัวแปรสำคัญก็คืออะไรคะ ราคา โอเคนะ จบค่ะ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ